ต่อค่ะ เราจะพับลิชเพลงนี้ละ เราจะได้ไปที่ชอบที่ชอบสักทีมัน5 โมงละ <laughs> ที่ชอบคือไปเลี้ยงแมวนะคะ เราพับลิชเรากดไอ้ลูกศรข้างล่างค่ะ แล้วเราก็กดไปเลยพับลิชออนไลน์ กดไป กดไปก็มันก็จะ เนี่ยค่ะ คือเจ๋งมากที่มันทำให้รู้ <laughs> มันบอกว่าไม่ถึง40วิมันไม่ให้ publish นะคะ publish ไม่ได้ดังนั้น กลับไปก่อน ไม่ถึงใช่ไหม ไม่ถึงเราก็ใส่ไปเลยสี่รอบ <laughs> คือจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่นะ เพราะว่า test ให้ดูไงอ่ะ save ไป <laughs> มันก็จะ loop ท่อนเนี้ยไปสี่รอบ ก็ช่างหัวมันนะคะ อาจจะใช่ก็ได้ อาจจะหลายรอบอย่างนั้นจริงก็ได้ เพราะว่าเราไม่แน่ใจอะค่ะ มาคราวเนี้ย publish ไม่ได้ให้รู้ไป ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ มันก็จะบอกว่า มันจะให้ตั้งไอเนี้ยค่ะ ลิขสิทธิ์อะไรเราก็ไม่รู้ค่ะช่างมันเถอะ มันขึ้นอะไรมาก็กดกดไป <laughs> แล้วก็กดข้างล่าง Publish ออนไลน์พอกดกดไปเสร็จ ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะถามทำไมนะคะอ๋อแต่ค่ะ เนี่ย มันบอกแล้ว มันบอกว่า พอกดไปแล้วเรากดโอเคไป คือเมื่อกี้ที่เขาขึ้นบอกว่า รอแป๊บหนึ่งภายใน10 ถึง 60 นาทีใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ไฟล์ที่เสร็จแล้วค่ะ เป็น MP3 เนี่ย จะส่งเข้าอีเมล ก็คือ Gmail ของเรานะคะ แล้วเมื่อนั้นเราก็จะได้ MP3 มาฟัง คือไม่นานหรอกเดี๋ยวสักพักมันก็ขึ้นอ่ะ ที่แน่ๆก็จะเห็นแล้วว่ามันถูกล็อกแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ล็อกเนี่ยมันจะแก้ล็อกได้ไหมแต่คือที่บอกไว้ไงว่า ส่วนใหญ่ที่ทำอ่ะ มันหายไปหมดเลย ก็เลยไม่รู้ว่ายังไง ดังนั้นก่อนทำอะไรก็โคลนก็รีมิกก็อะไรเอาไว้เก็บไว้เยอะๆนะ ช่วง เลิกก่อนแล้วกัน